สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาชม บอนสีสวยๆนะครับ บอนสีฮกหลง คลิปก่อนหน้านี้ผม ถ่ายให้ดูต้นแม่นะครับ นี่ก็ยังเหลือเยอะอยู่ ซึ่งวันนี้ผมก็ ขยาย มาใส่อีกกระถางนะครับ ก็แยกออกมาครับ ได้ห้ากอครับห้าหน่อ ผสมดินธรรมดาเขาก็เป็นดินร่วนนะครับ ก็ ปุ๋ย มูลวัวแล้วก็ ดินร่วนนะครับ ข้างล่างกระถางก็ใส่ ถ่านด้วยนะครับ ป้องกันเชื้อรา อันนี้ต้นแม่ครับ ยังขยายได้อีกอยู่นะ เหลืออีกสาม สามกอ อยู่ว่างๆครับงานอดิเรกก็ ปลูกต้นไม้อยู่กับต้นไม้นี่แหละครับ สวยงามดี ใบเขาสวยมากเลย ขอบคุณที่รับชมนะครับ บอนสีสวยๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ